อ่าสวัสดีค่ะ ตอนเย็นๆ อากาศเย็นๆ เรามาเดินเล่น
ยี่สิบ ยี่สิบกว่านิดนิด
เรามาเดินเล่นที่ Yuyuan Garden กันนะคะ
หาข้าวเย็นกิน
ใช่ แล้วของคนของคนเดิน โอ้บรรยากาศดีมาก มาตาม map ได้เลย พิมพ์ว่า Yuyuan Garden เข้าที่เออ Metro แมน ของเซี่ยงไฮ้นะคะ เราก็ได้มาอันนึงนะคะ
ดูนะ
เดี๋ยว
ร้อนนะร้อนนะ
ร้อนนะร้อนนะ
ทดสอบทดสอบทดสอบ
เป็นไงเป็นไง
ร้อนชิบหาย
<laughs>
เฮ้ยเปลี่ยนรอดเปลี่ยนรอดอ่ะอ่ะสารลองสารลอง
โอ
เอาเลยเอาเลย
้
สารลอง เฮ้ยแต่อร่อยน้ำซุป
หน้าตาอ้วน
อร่อยไหม
อร่อยน้ำซุปอร่อยเออเออน้ำซุปอร่อย
อร่อยใช่ไหมอร่อยเลยใช่ไหม
รสชาติเป็นไงรสชาติออกแนวไหน
รสชาติไม่ไม่แรงแต่อร่อยแต่ถ้าใส่พริกโชว์อร่อยนะ
อันนี้จะเป็นอะไรไส้ปูใช่ไหมแครปเนาะไส้ปู
อืม
น้ำซุปเหมือนอะไรอารมณ์เหมือนอะไร
ก๋วยเตี๋ยวปูอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปู
เออแต่อร่อยอ่ะอืมไม่ไม่เค็มอ่ะสารลองสารลอง
อ๋อ อร่อยนะ ไม่เค็ม
สารลอง ร้อนนะร้อนนะ
ชาลีก็ใช้ได้นะไม่ต้องเข้าคิว
เป็นไง
เหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมันเข้มข้นเข้มข้นอะไรอย่างเงี้
เออ ใส่จิ๊กโชว์ปะ
อืม
ยอร่อย
เอาใส่จิ๊กโชว์ไหม
ต้องต้องใส่ไหมได้ได้นะ
อืม
ไม่
ขอชิม
เอาเลยอ่ะ
ใส่ก็ได้
ขอชิม
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเจ๊เอาเลย
ไม่ใส่ก็ได้
อะไรอีกลูกหนึ่งอีกลูก
เอาไซส์เล็กไหมไอ้นี่มันใหญ่กว่า
เออเอาไซส์เล็กเอาไซส์เล็กอันหนึ่งเธอ
ไซส์เล็กไซส์เล็กยังไง
ใช่ เดี๋ยวไปสั่งไซส์เล็กไซส์เล็ก
ไซส์เล็กอย่างนั้นเหรอสี่ลูก
ใช่ใช่เอาสี่ลูกก็พอแล้วมั้งเพราะว่ากินไม่หมดหรอก
มา เอามากินด้วยกันนะ
นะ สั่งไซส์เล็ก
อ่ะพอยัง
เราต้องถ่ายรูปไปให้เขาดูไหมไซส์เล็ก
อันนี้จิ๊กโฉวเอาป่ะ
ใส่แล้วจะอร่อยไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวสันสั่งใหม่เลยเจ๊กินอันนี้เลยเออเจ๊ใส่เลย
เหรองั้นเจ๊ใส่เนี่ย
อ่ะไปดูข้างหน้า
ไหน
นี่อันนี้นะแครบเหมือนกันแต่เป็นตัวนี้หรือจะเอาอันใหญ่ เอาไหนอันใหญ่หรืออันเล็กอันเล็กดีกว่าเนาะลองดู เดี๋ยวสั่งสั่งไปเราสั่งได้ลูกนึ่งสดๆเลย
มากินทีแรกก็ไม่รู้ เออ ลวกลิ้น
ร้อนๆเลยค่ะ
แต่ลองชิมเล็กหน่อย
Thank you ร้อนเลย
มาเจ๊
ร้อนกลัว
เดี๋ยวขอกินก่อนนะ
ร้อนแน่นอน
กลัวกลัว
อร่อยอร่อยส่วนใหญ่ก็อร่อย หอมหอมปู อ่าว่าไงคะ
ระวังร้อนระวังร้อน
มันไม่มีน้ำเหมือนนะนะ
มีแต่น้อยหน่อย
นะ
ใช่เพราะลูกเล็ก
เจ๊กินแล้วนะอัน
ระวัง
อืมเอาเลยเจ๊ลุยอันนั้นเลย
นี้เจ๊กินแล้วนะ
กินเลยกินเลยอุ้ยอุ้ยปิดปิด
เหมือนเป็นไส้หมูสับเหมือนกันปะ
ไม่ใช่ไส้ปูเหมือนกันไส้ปูไส้ปู
อ๋อนี่ไส้ปู อ๋อ ดูแป้งนะ
แป้งหนาอยู่
แป้งแบบแป้งนิ่มอย่างเงี้ยนะ
อืม
ดูเปิดไส้ให้ดู
ไส้ ปู โอเค เดี๋ยว นี้เรามาตลาดของกิน อยู่ตรง Yuyuan นะคะจะเป็นเหมือน ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็จะมีปลาหมึกเนื้อย่างไส้กรอกหมาล่า นี่ก็เหมือน เกี๊ยวซ่า กินเยอะมาก เส้นเล็กผัดนี่น่าจะเป็น กินเยอะมั้ง แล้วเราก็ได้มาหนึ่งไม้
แกะแกะ แกะหรือแพะไม่รู้
แกะแกะ เราก็เราเอาแบบ อันนี้ด้วยแล้วก็ปลาหมึกด้วย ปลาหมึกอยู่ไหนอ่ะ ได้มาอีกหนึ่งถ้วยร้อน
เฮ้ยเป็นห้าไม้ไม่ใช่เหรอวะสี่เหรอ
ๆมันน่าจะร่วง
สี่ไม้ใช่ไหมเมื่อกี้สี่
ห้านี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้า
还有一个鱿鱼，还有一个鱿鱼啊。
ปลาหมึก อีกหนึ่ง อร่อยไหม
กินกันเลย
ชิ้นเบ้อเริ่มเลย เหนียวอร่อย รสชาติ
หอม
หอม
เหมือนปลาหมึกสดทอด
อ๋อ แบนซาร่าเป็นหน้ากอง
อ่ะ
ไม้ยาวไปไหน
จริงไม้ยาวทอด แล้วเขาทิ้งไหนวะ แล้วเดี๋ยวเขาทิ้งไหนวะ
เดี๋ยวแต่นี้มาเดี๋ยวแต่นี้มากินง่าย
ท่านต้องไปฝึกวิทยายุทธท่านต้องไปฝึกใช้กระบี่มาใหม่
ๆอุ้ย
ระวังระวังนะ
วันนี้เขียนนี่ลงไป
อันนี้อะไรวะของเต้าหู้เหรอ
ข้างในกันดิ
กิน
ติ่มซำมาเปล่าเจ๊
ฮะ
ติ่มซำมาเปล่า
ติ่มซำติ่มซำ พอแล้วไหม อยากกินเอาอยากกินเอา เดี๋ยวอิ่มเกินเออ
นี่อะไร นี่ยังไม่จบเหรอแต่กินคืออะไร
แต่ไขมันมันเยอะ
อันนี้เค็มก่อนเนาะ ปลาหมึกจะมีรสชาติเค็มเค็มเค็มรสชาติเค็มข้นเค็ม แต่ว่าแกะก็จะ มีมัน รสชาติก็ประมาณแบบว่าถ้าโดนผงแบบว่า ก็ จะอร่อยนะ ผงมาล่าจะเค็มเค็ม
ถ้าคนชอบทานรสจัด เวลาโดนผงจะชอบ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ ไม่ได้
พริกดองเลย
นี่พริกดอง ก็เนี่ยอันนี้แหละพริกดอง ดองแบบดองไม่เปรี้ยวอ่ะดองเค็มอ่ะ
รู้สึกสามอย่างนะเค็มสามอย่าง <laughs> แต่ก็ใช้ได้นะคะ
เค็มเหรอ
มาลองกินดู จริงๆก็เหมือน market เหรอซูเปอร์มาร์เก็ตเอ๊ะไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกอะไร food court
เออคุณขอถ้าของกินให้เลือกเยอะอยู่
food court food court แล้วของกินให้เลือกเยอะอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นแป้ง
แป้งของทอด
เราลองกินย่างๆปิ้งๆบ้างเพราะว่าเราโดนแป้งไปเยอะแล้ววันนี้ กินยากกินยากงั้นเดี๋ยวเรากินกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปเดินเล่นต่อนะคะแล้วไงเดี๋ยว อาจจะไปดูว่ามีที่ไหนอะไรน่ากิน แล้วเดี๋ยวเจอกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วย
ไม่บ้าน บ้านเขากินเป็นรสแบบนี้ไง
อ่า
เต้าหู้ เหม็น
อ่ะถอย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 
ใครบอกเหม็น
กินอยู่คนเดียวเลยอี
ไต้หวันไต้หวันกลิ่นชัดกว่านี้
ไต้หวันกลิ่นแรงมากเออแต่อันนี้กลิ่นไม่ออกอ่ะเดี๋ยวขอดมก่อนนะ
อือหือมีดมด้วย
ไม่เหม็นดีๆเออ
ไม่เท่าไหร่เลย
อ่ะลองลอง
อร่อย
นี่เต้าหู้ดีเต้าหู้ยังไม่เน่า
ลอง
<laughs> เต้าหู้ยังไม่บูด
อาชิมจืดสนิท แต่บ้านเขาคงกินรสนี้กันนะเขาคงไม่กินหวานเหมือนเรา
อืม อร่อยกรอบนอกนุ่มใน
เหม็นไหม
ไม่เหม็นอร่อย
ไม่เอาอ่ะกลัวเหม็น
ก็ ถ้า
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
ถึงจะออกเค็มหน่อยๆนะ
เค็มอีกแล้ว
เค็มอีกแล้ว
อืมเค็มเลย
อืม
ถ้าถ้า อยากลองก็มาลองที่นี่ได้ครับกลิ่นจะ
บางเบา
น้อยกว่าเบาๆเหมือนเต้าหู้ทั่วไป
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เหม็นไหมหรือร้อน
ร้อน
<laughs> ตกลงเหม็นไหม
อืม
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็น
โอเคอร่อยอร่อยอร่อยนะ
texture ดี texture ดีกรอบนอกนุ่มใน
กับนอกนุ่มใน texture ดี
ไต้หวันเราเหม็น
ใช้ได้
อ่าปิด
แต่พอเรา
เพราะ
จบ
กินแล้วไม่เหม็นแต่ว่าอันนี้
นั่น เพราะไต้หวันเนี่ยกรอบนอกนุ่มในแล้วก็กลิ่น
เหม็น
แต่ตอนกินเข้าไปมันไม่เหม็นแต่ว่าอันนี้กลิ่นไม่แรงแต่ว่าข้างในพอเคี้ยวไปแล้วรู้สึกว่ามีกลิ่นข้างในเต้าหู้
หอม
อ่าโอเค
<laughs> กระจอกเค็มกว่า
อืม
โอเคจะปิดท้ายด้วยเต้าหู้เหม็นแล้วก็น้ำสา
น้ำสาลี่
ลี
ไป
ซึ่งเป็นน้ำสาลี่เพื่อสุขภาพจืดมาก
เออ อร่อยอร่อย
<laughs> อะไรนะเพื่อสุขภาพ
ไม่บ้านเขาคงบ้านเขากินรสเราเดาว่าน่าจะกินอย่างเงี้ยไม่ไม่น้ำตาลเยอะ
อ๋อ นะคะตลาด Yuyuan เอ๊ะตลาด Yuyuan ก็จะมีของกินที่ค่อนข้างเยอะอย่างนี้แล้วก็เดินเล่นภาพวิวสวยถ้ายังไงเพื่อนๆอยากมาก็ลองมาดูได้นะคะ
นะ ฉันเจ๊จะบอกว่าอิ่ม
อ่าจะปิดท้ายด้วยเต้าหู้เหม็น
อิ่มจะบ่ายเลย
เหม็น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 
เบาๆเบาๆ ไม่รู้